วันนี้จะมารีวิวอ่างตัวใหม่ครับ เป็นรุ่นใหม่ของเราเลยนะครับ เป็นตัว multifunction สุดๆ หัวน้ำประมาณ สาม หัวครับอ๋อสี่หัวด้วย มีตัวล้างแก้วด้วย ซึ่งตัวนี้สบายกว่าตัวเก่ามากครับ ตัวแรกก่อนเลยครับก๊อกตัวพื้นฐานที่ทุกคนน่าจะใช้เป็นก็ตัวนี้ครับ ดึงสายได้ เราเปลี่ยนหัวได้ด้วย ต้องการน้ำพุ่งน้ำเป็นสายแค่ไหน เปิดปิดง่ายครับ แค่สวิตช์ตรงนี้เอง พอนำเสนอตรงนี้ ล้างผักได้เลย มีเป็นตะแกรงครบเรียบร้อย แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าในชุดเราแถมไปให้จะมีทั้งหมด สอง แบบครับ เป็นตัวตะแกรงแบบนี้เลย กับตัวนี้เผื่อไว้แช่อะไรได้ครับ แล้วก็ถึงเวลาเราก็แค่เปิดออก ไหนๆก็พูดถึงว่าเราแถมอะไรไปแล้ว ในชุดเรามีแถมเขียงไปด้วยนะครับ เป็นเขียงไม้ วางตรงนี้ได้ เก็บบนนี้ได้ หั่นของบนนี้ก็ได้เลยทีเดียว หัวนี้ครับเราสามารถต่อเข้ากับเครื่องกรองน้ำได้เลย เป็นหัวสำหรับปล่อยน้ำผมไม่ได้ต่อเครื่องกรองน้ำเนาะตัวนี้ แต่ว่าตัวของผมเองที่ใช้เองที่บ้านอ่ะ ตัวนี้ผมต่อเครื่องกรองน้ำของ Amway ก็คือใช้ได้ยาวสบายใจเลยครับ ข้างล่างครับเราต่อน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยมันจะสามารถปรับอุณหภูมิได้ ตัวระบายน้ำทิ้งอะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้มือ เพราะบางคนเนาะบางทีก็ไม่อยากเอามือลงไปเลอะเทอะสกปรกเราก็จะมีตัวนี้ครับเปิดปิดไว้ให้ ทีนี้น้ำที่มันกองอยู่เนี่ยนะครับมันจะเหมือนโดนดูดลงไปเลยทีเดียว แล้วเราก็สามารถปิดได้ ทีนี้มาดูหัวสุดท้ายกัน หัวเนี้ยผมว่าทุกคนน่าจะชอบ เวลาล้างแก้วครับ บางทีน้ำที่ล้างเนี่ยมันแรงไม่พอใจเนาะนี่ครับ เราเหมือนเห็นในในคลิปที่เมืองนอกเขาใช้กันเนาะแก้วที่ข้างในมันสกปรกอะครับล้างนี้ทีเดียวจริงๆก็สะอาดแล้วแหละแต่ว่ายังไงก็คนไทยเราเอาความสบายใจก็ขัดหน่อยก็ได้ครับแก้วมันจะได้สะอาดเพราะว่าเราก็ไม่รู้เรากินอะไรไปบ้างเนาะจะวางไว้เฉยๆก็ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำมันก็ปล่อยไหลออกมาเองแค่นี้เองครับตัวนี้ก็จริงๆมีลงขายใน TikTok ด้วยนะครับยังไงใครอยากได้ยังไงกดดูในตะกร้าได้เลยนะครับ